อ๋อนี่เนาะ
นี่มักเพชร
ของมีต้มเนาะ
โดย
อืมต้มจับเจียวเหรอ
โดย
ของไหม้แล้วได้นี่ท่านได้แก้เลยนี่เอาไว้ใส่
ใจเด้อ
ตัวนี้ก็พอดีเลยลูกเจ้านี่
เออดี
นี่นี่นี่ ตัวนี้ก็งามๆเลยนี่ พอดีมันอุ่นเอ๊สวยเลยว่ะนี่
เซอร์ส่งเข้าใจลายเด้อ
ให้อายุวันยืน
โดย เอา สบายดีสวัสดีทุกคนเลย สบายดีสวัสดี Good afternoon ทุกคนเลย ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของลัดคนเดินทางเนาะคลิปดีเดินทางมาฮอดบ้านอาหอเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตซึ่งเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมือง เกือบสี่สิบกิโลเมตรและเป็น ว่าเป็นบ้านที่ว่า ค่อนข้าง ยากลำบากนิดนึงเนาะเพราะว่าสัญญาณโทรศัพท์มือถือดีบ่อยากมีปานใดเด้อแถวนี้ได้พี่ดอกเอ้ย เดี๋ยวไปรับเช็คเบิ่งคืนเนาะ ผ่านมาบ้านเมื่อกี้นี่ก็ เดี๋ยวบ่อยากมีนี่บ่มีพี่ดอกเอ้ย no no have เพิ่งไปถามเขา มีสายห้วยน้อยๆอยู่เด้ ผ่าน แค่หมู่บ้านนี่ มีหยังเจ็ตสกีอยู่หั่นนะ รถเนาะเอาไม้เฮ็ดเนาะ สบายขี่ ลิ้นเน็ตเล่นอยู่ไสฮัมอาอยากเล่นนะโทรศัพท์เล่นอยู่ไส อยู่เทิงพุ่นโอ้ คักแท้ เยียบเอ้าโอ้คัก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 เลย อ่า คักหลายคักหลายโอ้เฮ้ย ได้ของเล่นคักเลย โอ้หมอนั่นเจ็ตสกีเนาะ โอ้คักหน่อยเนาะ มีของจะเอามาฝากเพิ่นเนาะ คู่ผัวเมียอันนี้ อันนี้จะเป็นเสื้อผ้าเด็กแล้วขวดนมเด็ก เพิ่นอยู่นี่ บ่ฮู้ว่าอยู่เฮือนหรือบ่ อยู่เนาะสบายดีเด้อโอ้สองพ่อเมีย อ๋อนุ่งส่งให้ลูกเด้อเด้อ อ๋อมีเนี่ยมาฝากมาต้อนมื้อนี้ อ๋อไต้ไฟได้บ่หั่น เออเพิ่นใส่แผงโซลาร์เซลล์ อันเด้ เป็นครอบครัวตัวแบบเนาะ ที่สู้ผ่านทุกข์ผ่านยากนำกันพี่น้องไอ้บาลัดมาเที่ยวก่อนนี้บ่มีแนวมาฝากว่ารอบนี้ มีแนวมาฝากเนาะ <coughs> ซื้อขวดนมเป้านี่แหละเอาไว้เพิ่นใส่อันนั้น น้ำร้อนน้ำดื่มให้ลูกก็ได้ เนี่ยแผงโซลาร์เซลล์ติดอยู่หลังคาเพอบ้านบ่มีไฟฟ้าเด้ พี่น้องเอ้ย อืมนี่สร้างครอบครัวใหม่เนาะได้ลูกผู้หนึงพี่น้อง แต่ว่า ยังบ่มีบ้านอยู่ก็เลยมาอยู่ ก่อนขออนุญาตเราเข้านี่ก่อนนะ ชั่วคราว มันอยู่บ่เราเข้าในชั่วคราวก่อนเนาะซ้ำซาหาเงินได้อะนะ อดทนผ่านทุกข์ผ่านยากนำกันก่อนพี่น้องโอ้บรัดซาบซึ้งน้ำใจมาเห็นชุก้อนนี่ก็เลยถ่ายทำเอา ก็เลย กลับมาอีกรอบนี้พี่น้อง อืมนี่ อยู่นำกันเนาะเฮ็ดให้ได้ เพิ่นเพิ่นเฮ็ดให้ครอบครัวนี้นะ เป็นครอบครัวสร้างใหม่หากได้ปีหนึ่งปีปลายละ นี่เข้าไปทักทายเพิ่น สบายดีสบายดีเด้อ โอ้สบายดีสบายดีเอาเจ้าคือบ่ไต ดอกไฟเจ้ามันยังบ่ลุกบ่
มันยังบ่ลุก
มันทันฮอนยามมันเนาะ เปิดเลยก็ได้บ่
บ่ได้
เปิดก็บ่ได้อีกโอ้ จักโมงมันจะเปิด
ห้าโมงแล้ว
ห้าโมงแล้วเด้นี่นะห้าโมงปลายแล้ว ก็ต้องหกโมงตี
โมงแล้ว
ก็ยันหกโมงมันจะเปิดเนาะ อ๋อกำลังนึ่งเข้าเนาะ
โดย
โอ้เดี๋ยวบรัดขออนุญาตเอ่อ
อยาก
ใส่ไฟ มืดหน่อยหนึ่งยัดกองถ่ายบ่ได้ <laughs> ได้ ฮอดปีแล้วบ่ลูกอ่ะ
ฮอดแล้ว
ฮอดแล้ววันนี้เนาะอืม
โดย
ชายบ่หรือยิง
ผู้หญิง
ยิงเนาะ อ๋อได้ลูกผู้หญิงอ่าน่าฮักซ้ำได้
ไป
<laughs> เดี๋ยวเปิดไฟก่อน ไฟโทรศัพท์บลัดอีกแหละเออ
ไป ทำไม
พอได้อันนั้น เออนี่ พอแจงแนวนิดนึง <laughs> ชื่อนางอย่างว่าเนี่ยอันน้อยๆนะ
เซอูน
เซอุน
โดย
โอ้ชื่อแบบเกาหลีเลย เซอุน เซอุนเติบใหญ่สูงเด้อเซอุน
ยานแล้วบ่เคยเห็นเลย
<laughs> จ้านี่นี่นี่ บลัดมีเนี่ยมาฝาก เซอุนเด้อ
โดย
เป็นเครื่องเด็กน้อยนี่
โดย
เครื่องเด็กน้อยมันมีมือหนึ่งแล้วก็มีมือสองนำ ปนกัน ลูกอันน่ะของลูกบลัดนุ่งแลอันบางอันก็นุ่งบ่ได้เนาะเพราะว่าลูกบลัดยังน้อยอยู่นะซื้อมาผิดบางอันก็เป็นมือสองแต่ว่ามันยังไม่
เออ
แต่ว่าซักซักละเอียดแล้วใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มหอมๆเลยเอาให้ลูกจะนุ่งน่าจะโอเคนี่เอาไว้อยู่นี่ก่อนนี่ตัวนี้เป็นเสื้อกันหนาวตัวนี้ยังไม่ไหม้เลยนี่นี่งามๆนี่กากระตุ้นนี่กากระตุ้นมีหลายตัวอยู่
อืม
ตัวนี้ก็พอดีเลยลูกเจ้านี่
เออดี
นี่นี่นี่ ตัวนี้ก็งามๆเลยนี่ตัวนี้ก็ยังไม่ไหม้นี่พอดีอายุปีหนึ่งนี่แล้วก็มีตัวนี้อีกนี่ตัวนี้ทรงตัวนี้ทรงตัวนี้มันมันหนาได้เป็นทรงแบบคล้ายๆกับทรงวอร์มนี่แหละมันจะอุ่นอุ่นดี
อืม อันตราย
แล้วก็ตัวนี้ก็ทรงอีกนี่เอามาให้นี่แล้วก็ตัวนี้โอ้ยหลุดลงมาเนาะตัวนี้ก็ทรงเสื้อตัวนี้นี่นี่ซักสะอาดเรียบร้อยอืมใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเยอะใช้ขวดนมตกมันขวดนมนี่สองอันเด้อเอามาตอน
โดย
ของไม่แล้วได้นี่ท่านได้แกะแล้วนี่ยังอยู่ในแพ็คแล้วนี่
อืม
นี่ยังมีสลากอยู่นี่ยังมีสลากอยู่เลยเอาให้เจ้าเด้อเอาไว้ใส่
ใจเด้อ
ใส่น้ำใส่หยัง
โดย
ใส่น้ำดื่มคันมีอันนั้นเจ้าจะไปเวียกเจ้าก็ปั๊มนมใส่อยู่หันก็ได้
โดย
เออเจ้าจะไปให้ไปชวนปั๊มนมป้าไว้ให้ปู่ให้ย่าป้อนลูกเจ้า <laughs> โอ้ประตูเนี่ย <laughs> มันดังแน่ๆเนาะจ้องมีบนจ้องมาเนี่ยเชือกนี่มัดได้ปะ
มัดได้
อ๋อเบิ้งมัดอ๋อมันจ้องอยู่นี่เนาะ
เออ
ยัดเอาอันนั้นดันไว้เอาหนึ่งเข้า
นึ่งข้าวละ
อืมเขาให้บนเรือเข้าหน้าหนึ่งเนี่ย
ข้าวนาแล้วค่อยซื้อข้าว
อ่าซื้อเขา
โดย
อืม
ซื้อข้าวคนไปไปขายอยู่บ้านฮะ
อ๋อเขามาลอกขาย
โดย
เขาใส่รถฮุนไดมาวะ
โดย
อ๋อซื้อน้ำเขาเปาหนึ่งเท่าใด
สามแสน
สามแสนอืมเป่าเป่าจักโล
ค่อยพูดโอ้โห
เป่าสามแสนเป่าใหญ่สุดบ่
นี่เป่านี้แหละ นี่เป่านี้แหละนี่
ใหญ่สุดเลยบ่
บ่บ่ใหญ่
บ่ใหญ่น้อย
บ่ใหญ่สุดเนาะ คันใหญ่สุดเท่าใดใหญ่สุดนี่จักแสนใหญ่สุด
ๆบ่ฮู้บ่เคยบ่เคยซื้อ
บ่ใหญ่แล้วเข้านาชำนี้เลย
อ๋อคันแม่นนั่นซื้อตัวใหญ่สุดก็สิแพงกว่าเนาะตัวนี้ตัวน้อยแม่นบ่
อ่าตัวน้อย
อืมอืมโอ้ควันเนาะแซ่บบัดตาเด้บ่รับมายืนอยู่เนี่ย บ่ได้มีเห็นปองเอมเนาะบ่เห็นปองเอมเลย
บ่
เอ่อมันกระเทินเนาะอยู่ไปก่อนสำนี้ก่อนเนาะสับสาหาเงินได้เนาะเออโอ้รถจักรคาแลนไวเนาะโอ้โอ้หมอนั่นเล่นไวเลยหิลึกอืมหมอนั่นเล่นไวขนาด <laughs> ไป
เบิ่งเบิ่ง
เป็นสาวงามเด้อใหญ่มาเด้อไปโรงเรียน <laughs> เอาความรู้มาพัฒนาครอบครัวเลี้ยงพ่อแม่เชอุ่นเนาะโอ้ซื้องามคักอืมปลูกมันต้นแล้วบ่ปีนี้
ยัง
ยังเนาะอ๋อปีกายนี่
ยังบ่ทัน เอาปีกาย
ก้นแล้วบ่ปีกายนี่
คนละ
อ๋อได้หลายเติบบ่ปีกายนี่
บ่หลายแล้ว
บ่หลายเนาะ
เดียวฮะ
อืมบลัดมาสิก่อนนี่ขี้ตมเต็มอยู่ <laughs> กำลังเจออันนั้นพ่อไม่พ่อลูกอ่อนเพิ่นสิแม่นมาแต่อันนั้นหาอยู่หากินขี้ตมเต็มอยู่ตามทรง <laughs> เออทางให้แล้วบ่ปีนี้
ทางละ
ทางเลยเนาะอ๋อมีแต่รอจูดแล้วปีนี้เนาะ
มาละ
อืมรอจูดรอเผาเดือนหน้าพอแล้วเนาะ
มาละ
ประมาณเดือนห้าเดือนห้าก็เผาจูดจูดแล้วก็ไปไปกู้ไปยังสลามอ้อแล้วก็ซักบัดนี้เนาะอืม
โอ้
ตกเดือนหกมันบ่จังปลูกมันต้นนะ
เป็นหกแล้ว
อ๋อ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 ตัวดักไฟแจงอยู่โคกินอยู่นี่เลยเนาะ
โดย
บัดนี้บัดนอนนะนอนอยู่นี่เลยเป็นบ่
นอน
นอนอยู่นี่เนาะอืมอ๋ออ๋ออ๋อ <laughs> นุ่งร่องบ่ด้วยนี่ผู้ดีบ่ละอาอีลานงเนาะเอาตัวเอาตัวสบายนี่
เอาชอบ
เออเอาตัวนี้มันนุ่งสบายคือสิบ่ดีอยู่ดอกเด็กน้อยซ้ำอายุปีหนึ่งแล้วเนี่ยนุ่งไว้มันมีกระดุมติดเฮ็ดเป็นทรงเลยก็ได้เด้
ก็
พอดีมันอุ่นอืมเออโอ้ยนุ่งเลยเด็กงามเลยเด้
พี่จาง
อ๋อลือวะนี่ <laughs> ทรงกะพอดีตัวเก่ามันก็เก่าหลายแล้วมันแตกมันขาดแล้วกางเกงตัวใหม่ใส่ตัวใหม่นี้เออฮันเดอืมนี่นุ่งเบิ่งตัวนี้กางเกงตัวนี้เออโอ้บ่บ่แก้แบบนั้นมันสินุ่งอันนั้นเลยนี่ซุบใส่เลย
ไปก่อน
เออนุ่งซ้อนกันเลย
บ่อยากแก้นำ
<laughs> มันสิ
ยังบ่ถูก
เข้ากองบ่ได้ <laughs> <laughs>
ซุน
อืม
ซุน ยังมาถึง
อืมเซอุนเกาหลีเด้ชื่อเกาหลี สาวเกาหลี
ดำ ดำปีปี
<laughs> นะพี่พี่สาวเกาหลีน้อย อืม เด โอเคอยู่ ยังนุ่งได้อยู่ดอกประมาณห้าหกเดือน <laughs> อยากพอดีหันหัดเนาะเออเขาเอานุ่งซ้อนกันเนาะ เอานุ่งกระซ้อนตัวนั้นกัดแก้ตัวนอกกับพอดีเลย เดสวยเลยว่ะเด สวยปิ๊บปิ๊บเด น้องเสียอุ่นอืม วันนี้ขออนุญาตถามมัน เฮานี่ บ้านเฮาอันนั้นบ้านเกิดเฮาบ่อยู่นี่
แม่นละมันก็
บ้านเกิดเจ้าเนาะเออเมียเราเอาอยู่ไส เอาคนอยู่บ้านใด
วันชะตา
อืม
วันชะตา
บัดซีตา
ชะตา
บัดสตา
อ่า
เอออยู่ทางไหนบัดสตาเนี่ย
พุ่นทางเดินจีนนะไกล
อืมทางงานของงานจีน
บ่ยางปลาทางยางปลาจีน
อ๋อไปทางยางพาราบ่ขึ้นภูตัวนี้มันบ่
เออบ้านอยู่ลมนะทางอยู่ลมนะ
อ๋อแล้วมีทางขึ้นมันบ่
เออ
อืมอยู่ทางภูพุ่นเนาะ อ๋อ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 ไปทางอันนั้นพุ่นเนาะ ไปทางลัดลงใช่ทางบัดคูนบ้านอันใดเป็นบ่ไปทางนั้น
แม่นละ
ลัดไปทางอันละจัดเลยก็ได้ฮันบ่
ได้แล้วจับ
อ๋อไปทางนั้นเนาะบ้านทางนั้นอืม จักปีว่าเอากันมาเนี่ย
ฮอดละห้าปี
ห้าปีแล้วเอ้าเขาว่าพิษใช่เนาะเขาว่าปีปลายบ่แม่น อ๋อได้ห้าปีแล้วเนาะแต่หึงเลยแต่ว่าลูกหาหากันได้ผู้เดียวนี่มันบ่
สองผู้เดียวตายแล้ว
อ๋อ ได้สองคนเนาะผู้หนึ่งตายแล้ว อ๋อ อ๋อ อืม อย่างนั้นเนาะอืม อันเจ้ายับๆมาพี่เนี่ยมัน มันบ่เห็นเจ้ามันมืด นี่นะมาวังนี่ เออเออยับมา บางเทื่อมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น อยากช่วยนั่นนี่เสีย <laughs> เออเก็บไว้แต่นี่ เออเอาไว้จีบไว้หั่นละอืม
ได้ อืม
อืม
อันออน
อยู่อันนั้นเนาะเอ่อบ้านถึงผู้พุ่น
อืม
ได้ห้าปีแล้วเอากันเนาะ
ห้าปีแล้ว
โอ้ ลูกแล้ว ได้สองคนผู้นี้ผู้อันที่สองผู้ที่หนึ่งก็เสียเนาะเสียชีวิต
อืม
โอ้ นั่นนั่นเนาะ เจ้าชื่อบ่าวยังอ่ะ
ฮะ
บ่าวยังชื่อเจ้า
สบาย
บ่าวสบายอ๋อแต่ว่าชีวิตตอนนี้ก็บ่สบายปานใดเนาะ สบายแต่ชื่อซื่อเนาะ
แม่นละ
แต่ชีวิตจริงบ่ได้สบาย เบิ่งแต่อันนั้นเฮือนอยู่ในการยังโหแล้วพี่น้องเอ้ย อ้าว เมียชื่อหยังเมีย
ซื้อนางกิด
คิด
ซื้อนางกิด
นางคิด
โดย
อ๋อนางคิดเนาะอืม อ้าว สุดยอดเลยสิเจ้าอดทนอยู่นำกันขนาดเลย <laughs> จนได้ห้าปี อืมแต่เก่าอยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่
แม่นละ
อ๋อ บัดนี้ละออกมาอยู่เฮือนหลังน้อยนี่ได้ดนปานใดล่ะ
ฮอดแล้วสองปีแล้ว
ฮอดละสองปีเนาะอืมแต่ก็ยังดีมันแน่นหนาถาวรแปลนข้างในเนาะอืมซับซ่าหาเงินได้เนาะซับซ่าได้เงินเดี๋ยวตั้งหลังใหม่อีกเฮ็ดใหญ่กว่าเก่าแน่นหนาถาวรตัวนี้อยู่ไปก่อนอืมนี่เครื่องครัวเฮือนกินข้าวอยู่ในนี้ก็มันก็มีข้อดีไปแป๊บนึงเนาะมันอุ่นเนาะของเฮาดังไฟอยู่นี่เลยเนาะเฮาดังไฟอยู่นี่ก็อุ่นกลางคืนสุมไฟป้าไว้นอนหลับสบายอยู่นี่พอดีอันนั้นเนาะประมาณสองเมตรเนาะความยาวเนาะความยาวพอดีพอดีวิตีนเจ้าเลยเจ้านอนเนาะ
นั่นละ
อืมมีทางข้างแล้วก็สองเมตรสองคูณสองนะสองคูณสองเมตรความกว้างของเฮือนอืมนี่แหละเขาเอิ้นวิมานวิมานบนดิน <laughs> หรือว่าวิมานบนดอยแล้วเนี่ยนะ <laughs> วิมานบนดอยอยู่กันโดยความหักบ่ขออนุญาตถามแน่แต่เอากันมาครับมีพิษกันอยู่บ่
เพชรแล้ว
พิษอยู่เนาะโอ้ขึ้นจากป้าอยู่บ่ว่าความจริงขึ้นจากป้าเมีย
บ่
บ่ขึ้นเนาะโอ้แต่พิษนี่พิษหายนี่หายมันบ่
มา
อืมหายหายอยู่แต่ว่าบ่ขึ้นจากป้าเนาะส่วนหลายส่วนหลายไผหายไผก่อน
เมียละ
เมียหายเนาะโอ้
เยอะ
<laughs> สลายเลยเมียหายก่อนเนาะอืม <laughs> อันนั้นบ่เราไปล้มผู้สาวบ่จะยังหาย
บ่แม่นละ
หายบ่ทันใจแล้วเนาะ <laughs> อ้าวคิดอยู่บ่เจ้ากะบ่ขอโทษนำยามอยากหายคิดอยากปะบ่ผัวฮะ
บ่แม่นแน่
บ่คิดบ่อย่าว่าอยากหายแล้วคิดอยากปะผัวบ่ได้คิดติบ่คิดเนาะ <laughs> อย่าว่าคือเขาบอกโอ้ยอยากหายอยากปะโลดโอ้ดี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 ชมเชยชมเชยเขาก็ไปสิบ้านซาวเมืองก็หายก็เฮ็ดได้ชุเจ้าและอยู่นำกันจนว่าอดทนนำกันเอาขอให้สู้ๆขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปไวๆอืมพี่น้องเอ้ยโอ้มาเอาพี่เนาะพ่อเนาะ
โดยนี่แหละเฮือน
<laughs> อ๋อเฮือนจะอยู่นี่เนาะ
นั่นแหละนี่
อ๋อ
มึงสักซี่มึงก็บ่ขาย
เมื่อกี้ที่เห็นอยู่บ้านนั้นวันนี้มาเอาพี่เจ้าย่างมากบ่พอ
บ่เขาขี่รถน้ำมูลูกเอ้ย
อ๋อขี่รถนโมมาเนาะอ๋อเฮือนอยู่เทิงนี้
แม่น เออแม่นนี่แหละเฮือน
อ๋อโดยโดยอ่า <laughs> คนบรรยากาศในยามมื้อค่ำพี่น้องเอ้ยตอนนี้เวลาหกโมงแลง ซอยชะกระโตกนี่เนาะกระโตกโยมเลยเนาะ อ่า พอเห็นคนในเมืองอ่ะ ส่วนหลายแล้วโอ้ยคันทุกๆนิดนึงเขาไป อันนั้นรถใดป้ากันรถใด พอเห็นส่วนหลายนะ ผัวหาเงินบ่ทันก็จากป้าละเมียนะ พอเห็นในเมืองอ่ะหลาย พอหาเงินให้ได้น้อยก็จากป้าเลย เจ้าเจ้าโอ้อยู่นำกัน คักเลยมันคงทนงแกน มันยืนมันยืน สุดยอด นี่แหละ รักแท้ไม่ไม่มีวันตายแบบเขา <laughs> เพลงเห็นว่าเพลงเขาเตงอ่ะ รักแท้ไม่มีวันตายเลย นี่แหละเขาเอิ้นอยู่ นำกันโดยหักแท้แท้ๆอะไรได้ได้ห้าปีแล้ว อืมเอากันจะดนได้ลูกสองคนแล้วแม่แล้วห้าปีแล้ว เจ้าอายุจักปีแล้วตอนนี้
ฮะ
อายุเจ้า
ประมาณฮอนละสิบเก้า
สิบเก้าเนาะอ๋อแสดงเจ้าเมียแต่ยังน้อยๆพุ่นเนาะ
เออแต่น้อยแล้ว
โอ้สุดยอดเลยใจเจ้าเนาะ สุดยอด ใจกล้าใจแกร่งใจทนขนาด ส่วนหลายคนอายุยังน้อยนี่ส่วนหลายก็บ่ค่อยจะ ทุนเที่ยง สร้างครอบครัวสร้างครัวส่วนหลายอยาก อันน่ะเลิกล่ากันแต่ว่าเจ้าโอ้สุดยอด หัวใจนักแน่นขนาด <laughs> ทุนเที่ยงครั้งเอา ขอให้ อยู่นำกันจนเฒ่าจนแก่ ประสบกับความเจริญรุ่งเรืองในอนาคต ลูกใหญ่พอแล้วสบาย ลูกใหญ่แล้วสบายแล้วเจ็ดแปดปีแล้วเริ่มสบายแล้วบัดนี้ ตอนนี้ยังยากอยู่ลูกยังน้อย หัวใจสู้สุดแกร่ง
เอากินละเขาสุกละเขากินนะ
อ๋อได้แล้ว
กินมักมี่
กินวังนึ่งนี่โลด
กินมักมี่
<laughs> กินแล้วก็มาอ๋อ
มีอาหารกินกินมักมี่ละ
อ๋อต้มมักมีบ่
โดย
แบบได้มักมีฮะเบิ้งขอเบิ้งแน่
นี่แหละ
เสียงยกยกยกขึ้นเบิ้งด้วยขออนุญาตเบิ้ง
นี่แหละ นี่นี่
อ๋อนี่เนาะ
นี่มักเพชร
มักมีต้มเนาะ
โดย
ต้มจับแจ่วบ่
โดย
อ๋อ ต้มจับแจ่วเนาะ เอาบลัดสิกลับแล้วเด้อมาเด้ออยู่ดีมีแห้ง
ขอบใจละลายเลยไอเดอร์
ขอบใจได้
โดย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 
จะให้ จะให้เซอร์ส่งขอบใจละลายเด้อ
ให้อายุวันยืน
โดย
เมื่อสบายเด้อ
อ๋อ โดยโดยให้อยู่ดีมีแห้งเจ้าก็เด้อ
โดย
หยุด อ่า นี่ อ่ะดอยโอ้พี่น้องเอ้ยนี่ละ มืดพอดีพี่น้องเอ้ย วิมานบนดอยเนาะอ้าวทุกคน <laughs> เพลง ใต้ไฟอันโทรศัพท์มือถือเนื่องเสนาตัวเองเลยนี่แหละโอ้บลัด ยอมรับเลยคู่ฮักคู่นี้นี่ วิมานบนดอยคู่รักคู่แท้แท้ๆแหละพี่น้อง อิจฉาเขาเนาะเห็นแล้วก็ บ่มีหยังก็ พากันกินพริกกินเกลือกินแจ่วก็อยู่นำกันฮอด สี่ห้า ปีได้ ถือว่าความฮัก นี่แหละเขาเอิ้นว่า ฮักแท้พี่น้องเขาเอิ้นว่าฮักแท้แหละ ลำบากส่ำใดก็อยู่นำกันได้ อันที่ว่าบางคนบางครอบครัวชีวิตหรูหราอยู่ในเมืองเนาะ แต่ก็บ่ค่อยจะมีความสุขอยู่นำกันได้แต่ปีหนึ่งปีปลายก็เลิกลากันส่วนหลายนะ ชีวิตหรูหรามีรถหรูขี่มีบ้านหลังใหญ่ อยู่แต่ว่า เขาบ่มีความสุขก็มีหลายเนาะแบบนั้นเนาะแต่ว่าบางครอบครัวก็ทั้งร่ำทั้งรวย ก็ทั้งฮักทั้งแพงกันมั่นคงทนแก่นก็หลายเนาะแต่ก็ กรณีที่แบบว่ารัฐเว้าก็มีหลายคือกันแต่ว่าส่วนหลาย เขาว่าภายสร้างครอบครัวอยู่ในเมืองนี่ เฉพาะอยู่ประเทศลาวเนี่ยคันว่าลำบากล่ะมันอยากปานใดแล้วได้คันอยู่ในเมืองนะครอบครัวนั้น คันร่ำรวยเออเอากันไปละ ผัวนี่ หรือเมียนี่ พร้อมเพรียงกันหาเงิน ล่ะมีเงินมีคำ จะอยู่นำกัน เอ่อถือว่าอยากถือกันแบบนั้นนะคันบ่มีเงินแล้วอยากผิดกันโลดเด้ อยากปะกันโลดส่วนหลายนะทุกคนเอ้ยเอาวิดีโอนี้ว่ากันไว้ส่ำนี้เนาะเจอกันวิดีโอถัดไปสบายดี